การนิเทศบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนวัดนันทาราม ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบหก หมู่ สี่ ตำบลชัยสถาน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดนันทาราม มีนักเรียน สองร้อยสี่สิบห้า คน โดยมีนักเรียนชายจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน และนักเรียนหญิงจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน โรงเรียนวัดนันทาราม มีผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่อื่นๆ สาม คน รวมทั้งหมด สิบหก คน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการพิมพ์ณัฐมน มณีถาติพงศ์ มีหัวหน้าฝ่ายวิชาการคือ นางธัญรัตน์ ปฏิพัฒนากุล การนิเทศบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานศึกษามีการประชุมครู คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครองนักเรียน ในการวางแผนขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานศึกษามีการทบทวนการใช้หลักสูตรสถานศึกษาระหว่างปีการศึกษา แล้วนำผลมาวางแผนพัฒนาให้ทันสมัยต่อเนื่องเป็นปัจจุบัน ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย และมีการจัดทำสาระท้องถิ่นตามบริบทของสถานศึกษา พร้อมทั้งมีเอกสารประกอบหลักสูตรครบถ้วนสมบูรณ์ สถานศึกษามีการกำหนดให้ครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนตามทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเพิ่มเติม รายวิชาการป้องกันการทุจริต มีการประเมินผลรายวิชาและนำผลการประเมินมาใช้ปรับปรุงพัฒนาต่อไป ครูสามารถประยุกต์ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในการออกแบบและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาได้อย่างเหมาะสม ครูมีความสามารถในการประยุกต์ใช้สื่อการเรียนการสอน ดี แอล ที วี และ ดี แอล ไอ ที เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ โดยปรับให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนและเนื้อหาวิชาอย่างเหมาะสม ครูนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาใช้เป็นเครื่องมือในการออกแบบและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม
ครูไนกี้เองค่ะ มาเติมพลังบวก ความสนุกในห้องเรียนอังกฤษ และพร้อมพาเด็กๆสนุกกับภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ
สถานศึกษานำระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ โอ เบค Content Center มาพัฒนาคุณภาพการศึกษา สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศ ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และผลการประเมินระดับชั้นเรียน นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษาดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ กิจกรรม ที่สนับสนุนการดำเนินการ การใช้ผล อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ผลการประเมินระดับชั้นเรียน และติดตามผลนำมาใช้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการวางแผนกระบวนการนิเทศภายใน และพัฒนางานด้านวิชาการอย่างเป็นระบบ สามารถนำผลการนิเทศไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ สถานศึกษามีนวัตกรรมการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายใน และมีการติดตาม ประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สถานศึกษามีการขับเคลื่อนกิจกรรม หรือโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายของสพฐ.และเขตพื้นที่การศึกษา เช่น โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โครงการโรงเรียนสุจริต และอื่นๆ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สถานศึกษามีกระบวนการขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีนวัตกรรม รูปแบบการขับเคลื่อนนโยบาย สิบเอ็ด น สามสิบสาม จุดเน้น อย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม การพัฒนาคุณภาพการศึกษาในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา ด้านสถานศึกษา เนื่องจากนักเรียนจำนวนร้อยละ เก้าสิบสี่ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ที่ย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่กับผู้ปกครองในเขตบริการของโรงเรียน จึงทำให้ชุมชนบริเวณใกล้เคียง รวมทั้งโรงเรียน ได้รับอิทธิพลในด้านศิลปวัฒนธรรมต่างๆของชาวไทยใหญ่ไปด้วย โรงเรียนวัดนันทาราม จึงได้นำศิลปะการแสดงฟ้อนนกกิงกะหร่าและโต มาจัดทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียน โดยจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และทุกชั้นให้แก่นักเรียน อีกทั้งยังได้นำกลุ่มนักเรียนที่เป็นนักแสดง ไปแสดงฟ้อนนกกิงกะหร่าและโตตามงานเทศกาลต่างๆของชุมชน และหน่วยงานอื่นๆที่ขอความอนุเคราะห์เข้ามา ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนทุกคนมีการพัฒนาทางวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยมีการปรับปรุง เพิ่มพูนความรู้ความสามารถให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การดำเนินงานของหน่วยงานบรรลุเป้าหมาย รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพงาน และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ พัฒนาอย่างรอบด้านเพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม เสริมสร้างให้เป็นผู้มีศีลธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อสังคม สามารถจัดการตนเองได้และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข